ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนวิธีการลง mod ภาษาไทย เกม Sword Art Online Fatal Bullet กันนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลง mod นะครับ เรามาดูหน้าตาของตัวเกมก่อนนะ หน้าตาของตัวเกมก่อนลง mod นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ การตั้งค่านะครับ เมนูก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูวิธีการโหลด mod และลง mod กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะโหลด mod มาลงนะ ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้าเกมสักรอบก่อนนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหานะครับ ตอนที่ผมนะครับลงเกมครั้งแรกนะ แล้วกดเข้าเกมนะครับ มันเข้าไม่ได้นะ มันขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ผมเข้าเกมไม่ได้นะ วิธีแก้ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ กด next ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะ เพื่อนๆจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าเว็บนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ Copy นะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ Copy แบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ที่โปรแกรมตัวนี้นะ มันจะเด้งมาพร้อมหน้าเว็บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำโค้ดนะครับ มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเข้าเกมได้แล้วนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นเพราะ mod นะ มันเป็นเพราะตัวเกมนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เข้าเกมได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆออกจากเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการล็อกอิน ID ของเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ mod นี้นะครับ เป็น mod ของทางเพจไม่เมาไม่แปลนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ Manual Download นะครับ กด Slow Download นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับทำตามผมเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ ตัวเกมของเพื่อนๆจะพังนะครับ ถ้าลงผิดวิธีนะ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดวิธีติดตั้งขึ้นมานะครับ เราจะทำตามขั้นตอน 1 2 3 4 5 นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขไว้ให้นะครับ ว่าเราทำถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ มาที่ Steam นะครับ มาที่คลังของ Steam คลิกขวาที่เกมของเรานะครับ จัดการนะครับ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เรานะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ โดยการนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มา Copy นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ Copy นะครับ Copy ถึงตรงนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาจุดไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนชื่อนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนที่1แล้วนะครับ ต่อไปไปที่ขั้นตอนที่2นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดกลับนะครับ มาที่หน้านี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ SAOFB นะครับ แล้วก็ Content นะครับ แพ็คนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเพื่อนๆนะครับ มาถึงหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับ ลบขีดนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัว P ออกนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ขั้นตอนที่ 3 กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดกลับนะครับ ให้มาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ Copy นะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ถึงนี้ก็พอนะครับ ไม่เอาจุดไปด้วยนะ Copy นะครับ แล้วก็นำมาเปลี่ยนนะครับ ชื่อตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ไปถึงขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กลับมาที่โฟลเดอร์ของ mod เรานะ ให้ทำการนะครับ Copy นะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ที่โฟลเดอร์ของตัวเกมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 4 แล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่วิธีติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ Copy นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ที่ Google Chrome ของเราเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วางเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ กดวางไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มา ให้ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการคัดลอกนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ที่โฟลเดอร์ของตัวเกมนะครับ หน้านี้เลยนะครับ วางไว้เลยนะ แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการลง mod ของเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เข้ามาในเกมแล้ว เมนูของเราก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเกมให้ดูนะครับ
お待たせ。イベント大会の参加登録が混んでて参っちゃった。ちゃんとログインできたみたいね。待った？あたしよ、あたし。わからないの？可憐で優しいあんたの幼なじみ。ここでの名前はクレハよ。よろしくね。あんたは相変わらずね。雰囲気ですぐに分かったわ。どんな雰囲気かって？人付き合いがめんどくさいとか言っている割にはお人よしな感じかな。突然呼び出したのに初めての VRMMO に来てくれるレベルの。 <laughs> だからありがとね。さあ行くわよ。大会が始まるわ。
โอเคนะครับ เอาเป็นว่าการลง mod ในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนลง mod อาจจะเยอะหน่อยนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับ
そういえば GGO どころか VRMMO は初めてなんでしょ？私がいろいろと教えてあげるね。数年前に。